สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดู จานออสทำทางลงไปใหม่แล้วครับจะไปดูว่าจะขึ้นได้ไหม เป็นดินทรายด้วยครับ โอเคไปดูกันเลย อู้มาจากช่องจอมครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูไอ้อ้วนโอ้ทางมันแน่นอยู่ ถอยลงน้ำเลยถอยลงสระเลยน่ะ
ลงไม่ได้ครับลงไม่ได้ ขึ้นจากงัดขึ้น
นี่แล้วเราทำทางใหม่ครับ โอ้ดินแบบนี้มาใส่ก็โอเคครับ
ขึ้นข้างบนไม่ชอบครับอาจารย์ครับชอบขึ้นข้างล่าง แนวครับวันนี้ ต้องทำใจครับมีคนเลือกดินครับ
เอาไหม ใครรอหน่อย ไอ้อ้วนแอบถ่ายรูปครับ ไปอ้วนไป
มาแบบนี้
เดี๋ยวแล้ว ไปได้หนึ่งเที่ยวครับ จะเราเอาดินข้างล่างมาปูครับแน่นดีครับใช้ได้ใช้ได้ จานโอครับ เดี๋ยวครึมเลย
ต้องค่อยถ่ายดินด่วน
ได้วัดเดี๋ยว
เดี๋ยวว่าไวอยู่ครับตักคราวเดียวเองจะเก็บไปแล้ว ต่อไปก็รอบผมนะครับ เดี๋ยวจะเที่ยวรถก่อนเลย
ร้อนไหมถามใจเธอดู
ไม่รู้เหลา
ร้อนมากๆเลยครับ
เอานี่ไม่ลงทักทายเลยครับเห็นว่าแอร์เย็นก็ไม่คุยไม่พูดไม่จาอะไรวันนี้ สงสัยจะเป็นวันนั้นของเดือนครับโต
จานโอจะเต็มแล้วครับ
น้ำผมว่าตักน้ำ
มาเที่ยวหลังๆนี่อาจารย์ออสจัดหนักจัดเต็มครับ ซัดเสมือนงานเหมาเลยอาจารย์ออสจัดหนักเลยครับนี่ เที่ยวเมื่อกี้ผมไปนี่ล้นรถไปเลยครับ
ครับถึงแล้วครับ ดูครับต่อครับ นิ่มๆครับนิ่มๆ
สบายครับ เดี๋ยวนี้เป็นของพี่คิงครับ แฟรดครับ โอ้ ลั่นป่าลั่นดงไปเลยครับไม่ตายสิ ฝุ่นตลบเลยครับ เอาเลี้ยวไปย่างทางคุณอ่ะ โอ้ ถอยรถไม่มีตาบ่ <laughs> เอาอะไรของเขานี่ โอ้
โอเคครับสบายนะครับทาง วิ่งด่วนก็น่าจะสบายครับตอนนี้ โอ้เขากด
ไปซ้ำ ไม่มีตาว่ะถอยรถน่ะ ไม่มีตาว่ะถอยรถน่ะ โอ้ อย่าเสียงเลยฮะ เสียงแท้
ขอให้มาวิ่งดินไม่ได้มาถ่ายคลิป
ไม่มีปัญหาโอ้ ไอ้ยังไม่ถึงคิวเนาะ
เดี๋ยวไล่ออกเลย
ไล่เลย ใส่เต็มกล่องเลย ใส่มาข้างหน้านี่ด้วยเนี่ยใส่มันนี่เลย ใส่อีกสองอีกสองอีกสอง โอ้ยจุกจอกแท้ โอ้ยไม่ลั่นเลยอะไรวะ โอ้ มาก็ติดคิวครับเมื่อกี้อาจารย์น็อตมัวแต่ทำทางนี่อยู่ คิวของทอทงฮานามิครับ จัดหนักจัดเต็มครับอาจารย์น็อตโอ้ย รอบเมื่อกี้นี่ดินทรายครับเต็มกล่องไปเลย รอบนี้ดินเหนียวไม่เท่าไหร่ครับ โอ้อาจารย์น็อตจัดแจงครับ จัดแจงพื้นที่สำหรับ6 ล้อครับ ดินทรายผ่านไปคิวนี้ดินเหนียวครับ ดินเหนียวล้วนๆครับเพราะว่าเอาดินทรายออกหมดแล้ว โท ทางเริ่มโอเคแล้วครับมันแน่นอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปเอารถของเรามา ใส่ดินมาครับ ฝุ่นเยอะจัดครับดินทรายเนี่ยฝุ่นเยอะมาก เลย ไม่ลงข้างล่างครับ เดี๋ยวรอให้ทอทงไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยลงไปดูข้างล่างกัน โอเคมาดูมุมเดิมมุมเดิมมุมเดิม จะข้ามไปทางนู้นนะครับว่าจะยืนถ่ายอยู่ตรงนู้นก็ นี่ ข้ามตรงนี้ไม่ได้ครับ โอ้ยอ้วนจนมาแล้วครับ รอบนี้รู้สึกว่าอาจารย์จะใส่เยอะหน่อยครับ โอเค น่าจะเต็มแล้วแหละ โอ้ ไปไป เราไปเทดินกันครับพี่น้อง ไปไป โอ้ สายแจ็คต่อเครื่องเสียงครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งด้วยครับ แล้วรอติดตามคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ